วันนี้วันเกิดน้องสงกรานต์ครับ
ของเปลวเนาะ
วันเกิดน้องคนนี้ วันเกิดน้องสงกรานต์ครับ วันเกิดน้องสงกรานต์ วันเกิดน้องสงกรานต์
นี่เบคอน
เนี่ย ออกมาอย่างเงี้ย
เอาไปเติมเอง
เงี้ยสิมันทำเติมแล้วกินน้ำมันต่อ แกเปิดมันก็เลอะเนาะ เลอะตรงไหน
น้องแต่งพยาน
ถ้าไม่ใส่อะ
วันเกิดน้องสงกรานต์ครับ กินหมูกระทะกัน เยอะมาก
ใส่หมูอ่ะ ไม่ต้องใส่มาเหมือนกัน ใส่เต็มๆ เลย ล้นๆ เลย อย่าล้นนะ ใส่หมู ก็คงที่จะได้หมู เปลี่ยนที่
ดูขุนชาตรี นักร้อง
ขุนชาตรีว่ะ นักร้องอ่ะ จะเอาไปลงอินเทอร์เน็ตมาทำภาพ อะไรแง่
ให้ลงกล้องหน่อย ให้ลงกล้องหน่อย ซอ